ฟิวซาเรียมเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษอันหนึ่งก็คือมันสามารถสร้างเกราะคุ้มตัวกันมันเอง
ก็คือไบโอฟิล์มคำถามเรื่องฟิวซาเรียมค่ะป๊าฟิวซาเรียมจะเกิดช่วงอากาศแล้งได้ไหม
ครับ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  ฟิวซาเรียมนี่นะที่น้องอางถามว่ามันจะเกิดได้เมื่อไหร่สภาพอากาศร้อนสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะฟิวซาเรียมเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษอันหนึ่งก็คือมันสามารถสร้าง เกราะคุ้มตัวกันมันเอง
ก็คือไบโอฟิล์ม
นั่นคือไบโอฟิล์มนะเพราะมันอยู่ในไบโอฟิล์มมันก็อยู่ในเกราะซึ่งอาหารไม่มีมันก็อยู่ได้ยังไงมันก็อยู่ได้แต่เมื่อสภาวะมันรู้นะมันสภาพของต้นพืชเราเนี่ยอ่อนแอต้นพืชอ่อนแอเกิดจากอะไรสภาพแวดล้อมผิดปกตินะเช่นฝนตกหนักร้อนจัดหนาวจัดตัวเนี้ยต้นพืชเราเนี่ยภูมิคุ้มกันจะตกมันจะอ่อนแอ ฟิวซาเรียมมันจะรู้มันจะแตกตัวขึ้นมาเลยไม่ใช่ว่าเป็นหน้าฝนอย่างเดียวที่มันจะแตกตัวที่มันจะระบาด มันจะระบาดได้ทุกช่วงแต่หน้าฝนอาจจะระบาดได้เร็วที่สุดร้อนก็ระบาดเย็นๆก็ระบาดเพราะว่าพืชเนี่ยมานาข้าวคุณสังเกตไหมถ้าอากาศเย็นๆต้องไปช่วยมันสมัยก่อนเราใช้อะไรใช้สังกะสีใช่ปะฉีดเข้าไปสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่เคยใช้กันละสังกะสีก็จะใช้ตัวลาแทมแอนเทอร์ ซึ่งไปชักนำภูมิคุ้มกันขึ้นมาเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะแล้ว
อืม อืม สรุปว่าฟิวซาเรียมเกิดในช่วงอากาศแล้งได้นะคะ
ได้ครับได้ครับ